สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อุก็มากับ ยำแซ่บ นะคะ วันนี้นะคะซื้อมาจากร้านแซ่บนัวค่ะ มาค่ะ แซ่บมากๆนะคะ ก็คือจะเป็นยำกุ้งลวกนะคะ คือกุ้งสดกับหมูยอ และก็ ไข่แดงเค็มค่ะ เป็นไข่แดงของไข่เค็มอะนะคะ มา ก็มายั่วต่อจากคลิป ยำมะม่วงเลย ยำมะม่วงยั่วน้ำลายไปเลยนะคะ สายแซ่บเชิญทางนี้ค่ะ ร้านแซ่บนัว ขออนุญาตเทยั่วเหมือนเดิมนะคะ น้ำลายจะไหล นี่ ยำก็ใส่ปลาร้าด้วยนะคะ อุ๊ย นี่ เห็นไหมคะ มีข้าวโพดด้วยนะคะทุกคน โอ้โห ยั่วไหม ของทางร้านนี้ ก็คือจะมีเครื่องยำเขานะคะ ก็คือจะเป็นน้ำยำทั่วไปเนาะ แต่เป็นน้ำยำใส่ปลาร้า และก็ใส่ข้าวโพดด้วยค่ะทุกคน ยั่วนะ ยั่วมากๆจ้า โชว์อะไรก่อนดีอะ โชว์กุ้งแล้วกันนะคะ นี่ น่ากินมากเลยอะทุกคน นี่ค่ะ จะเป็นกุ้งลวกนะ สำหรับถ้าใครชอบทานเป็นกุ้งสดก็ได้เนาะ น่าจะแซ่บ แต่อุเป็น ชอบทานเป็นกุ้งสุกแล้วเนาะ นี่เป็นไงคะ กุ้งสุกๆนะจ๊ะ กุ้งสุกนะ แล้วก็หมูยอ นี่ หมูยอนะคะ ข้าวโพดนี่ ข้าวโพดเน้นๆเลยนะคะเนี่ย ไข่แดงเค็มจ้า นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเปิบ ใช้คำว่าเปิบเลยนะ เอา อร่อยมากค่ะ เมนูนี้นะคะ คนที่อยากกินนะคะ คือพี่จูค่ะ แต่ น้องอุ๊ขออนุญาตเปิดก่อนนะคะ อร่อยมาก นี่นะ ต้องกึม กุ้ง ข้าวโพด หมูยอ ข้าวโพดฝักใหญ่ๆ แล้วก็เนื้อแน่นๆเนาะ อร่อย นี่ยังหวานติดปากอยู่เลยนะข้าวโพด น่าจะประมาณแบบ 4-5 ทุ่มประมาณนี้เนาะเวลาปิด อร่อยมากอะ ถ้าใครสนใจนะคะ พิกัดร้านอยู่ ตรงข้ามตลาดถนอมมิตรนะคะ ร้านติดกับร้านโจ๊กบางกอกค่ะ ยั่วมากอะ อร่อยอะ เห็นไหมคะว่า อร่อย
หอมว่ะ
หอมไหม
อืม
เดี๋ยวให้พี่จูมาชิมบ้างนะคะ อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ข้าวโพดก็เน้นเน้น
กุ้งเนี่ย
กุ้ง
กุ้งก็ไข่แดงไข่แดงได้กี่ลูกสอง
กุ้ง ไข่แดงเค็มน่าจะ
ลูกเดียวเหรอ
สาม
โอ้
สี่ สามสี่ลูกอยู่นะเธอ
เฮ้ยเขาขายถูกแล้วนะ
มากอะ คืออันนี้เรา คือจานนี้ค่ะในราคา 120 บาทนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ